ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาทำโปรปั้ม PB 2013 ให้ดูนะครับ เริ่มแรกเราก็สร้างห้องกดสร้างห้องขึ้นมานะครับ เราเลือกโหมด บอทนะครับ อะไรก็ได้ แล้วเอาเวลาที่กำหนดเอาแค่ 5 นาทีนะครับ เลือกระดับบอทตรงนี้เวล10นะครับ ขึ้นมาแล้วกดสร้างห้อง ล็อกห้องตัวเองไว้ให้หมดนะครับ ฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วเราก็กดเริ่มเกมเข้าไปเลยนะครับ
มาซื้อของ
มาดูครับ
โทรไปเลยเด้อ ไอ้ ยืนอย่างดูนี่
แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
มันจะเป็นแบบนี้ครับ
เนี่ย
ขนาดแหลกนะเนี่ย โอ้ นี่มีบอกเบอร์ไหมนะนั่นหรอ ไม่นั่นนะ
แรกแล้ว แรกแล้ว
ก็หนึ่งพิโอ
อืม หาผ่านน้องคุณผ่านเลยนะแหลก ไม่นะ
ต้องมาไปส่งโทษไปแบบไอ้เหี้ย ฟังแม่เหรอ เอาโทรไปหาคนอื่น ดาโทรไปดา ยิ่งดาคนอื่นอยู่บ่ว่า
ด่าแล้วคนหนึ่ง ผู้ชายอ่ะ
มันวางเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูไม่ประมาณว่านั่นเดี๋ยวบอกหนึ่งว่าหน้าตากุนตีนว่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู อันนี้บ้านตากอง มันสิมักมือแดงมือใดนี่ ญาติเนาะ
ไอ้เหี้ยผู้ใดว่าเล่นเฟซกูเนี่ย บายนะ มาทักกู บายบายบาย เหี้ย บ้าปะเนี่ยบ้าปะเต็มที่หาย กูเอาตรงนี้เพราะเต็มกูแท้ๆล่ะไอ้เหี้ย โอ้ยอีอ้วนเลย เหี้ย ทักกลับอ๋อ ขอเบอร์หน่อยได้ป่ะ
นี่สมเด็จย่า
น้องชาย
ใช่ สมเด็จย่าไง
อืม
สมเด็จย่าโม
ผู้ใดว่ามาขอเบอร์คุณช่วยเก็บตัวแดนมาเหี้ย ขอเบอร์หน่อยได้ป่ะ ว่าตรงนี้คนมากวนตีนกันแท้
มากับสันบ่
ไม่ได้หรอก
ฮะ
บอกขอเบอร์หน่อยได้ป่ะ
นาน
มึงเนี่ยเลย
ไม่ใช่ แมนอยู่ไหนนะ
มันอยู่หมอมันอยู่มองมึงไง
บัวลำ
ไอ้มักเขาเฟียข้างไว้เขาก็ไม่เห็นของไอ้ตลอด คนตีนไอ้ที่เลย
เออ ขอเบอร์หน่อยได้ป่ะน้องชายกูไม่เคยเลยขอเบอร์หน่อยได้ป่ะน้อง ให้น้องชายเนี่ย
เอา ข้างรุดรั้วกูนี่
เบอร์
รุดหามเลยอุตส่าห์กูทำ